รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทยาวนะคะ เป็นเดทยาวผ้ายืดอุนเวฟค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัวนะ ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะคะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ และชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดด้วยใส่คุ้มๆเลยค่ะ งานตัวนี้จะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะ แขนใส่สบายค่ะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบ ตรงนี้จะมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะ ส่วนด้านหลังนะ พี่ก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าดีใส่สบายมากๆ ตัวนี้อยากแนะนำนะ เป็นผ้ายืดอุนเวฟค่ะ พี่เนื้อผ้าของเขานุ่มยืดนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่แล้วก็เนื้อผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆเลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ พี่เป็นชุดเดทยาวนะคะ พี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ ใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรพี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 นะตัวนี้พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่านี้กล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่มันจะเป็นโทนฟ้าครามอันนี้ขอเลขสีน้ำเงินนะ เป็นลายแบบนี้นะคะ พี่สีน้ำเงินนะคะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะงานสวยเลยตัวนี้ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ พี่ให้แค่ 229 เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ตัวนี้จะเรียกสีเทานะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะผ้าดีมากๆเลยค่ะพี่ผ้ายืดอุ่นเวฟเป็นผ้าเทพตัวเดิม ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลย ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ ตัวนี้อกหน้าผ้าของเขา 48 นิ้วนะ ความยาวชุด 48 นิ้วนะ ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะพี่ 229 สีนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่มาจอกเป็นโทนฟ้าครามนะ ตัวนี้เขาเรียกสีน้ำเงินนะคะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ตัวนี้ผ้าดีทรงสวยและใส่ยาวๆคุ้มๆเลยค่ะ เอาไปแค่ 229 เท่านั้นจ้า รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทยาวนะคะ เป็นเดทยาวผ้ายืดอุนเวฟค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัวนะ ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะคะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะ และชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดด้วยใส่คุ้มๆเลยค่ะ งานตัวนี้จะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะ แขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบตรงนี้จะมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะส่วนด้านหลังนะพี่ก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะผ้าดีใส่สบายมากๆตัวนี้อยากแนะนำนะเป็นผ้ายืดวุนเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขานุ่มยืดนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่แล้วก็เนื้อผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆเลยรุ่นนี้อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุด49นิ้วนะคะพี่เป็นชุดเดทยาวนะคะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่รุ่นนี้ขอให้โปรพี่พิเศษแค่229เท่านั้นพี่เอาไปแค่229นะตัวนี้พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอบคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่านี้กล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะพี่มันจะเป็นโทนฟ้าครามอันนี้ขอเลขสีน้ำเงินนะเป็นลายแบบนี้นะคะพี่สีน้ำเงินนะคะพี่ให้พี่แค่229เท่านั้นค่ะงานสวยเลยตัวนี้สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะอกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุด49นิ้วค่ะพี่ให้แค่229เท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเทานะตัวนี้จะเรียกสีเทานะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ให้พี่แค่229เท่านั้นค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะผ้าดีมากๆเลยค่ะพี่ผ้ายืดอุ่นเวฟเป็นผ้าเทพตัวเดิมผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยให้พี่พิเศษแค่229เท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะตัวนี้อกหน้าผ้าของเขา48นิ้วนะความยาวชุด48นิ้วนะความยาวชุด49นิ้วค่ะพี่229สีนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะพี่มาเจาะเป็นโทนฟ้าครามนะตัวนี้เขาเรียกสีน้ำเงินนะคะให้พี่แค่229เท่านั้นตัวนี้ผ้าดีทรงสวยและใส่ยาวๆคุ้มๆเลยค่ะเอาไปแค่229เท่านั้นจ้า